สวัสดีครับผม ต่อเชียงใหม่นะครับ จากเว็บกันขโมยรถ .com เนาะอันนี้รถ D-tracker สองร้อยห้าสิบ นะครับ ปีที่แล้วเนาะ มันติดตั้ง ไมล์รถอยู่ที่ ห้าจุดห้า หรอ อ๋อไม่ใช่ มันเดินไงพี่ อ๋อ ไมล์รถที่ สองหมื่นสองเอ้ยสองพันเอ้ยสองหมื่นสองสองหมื่นสองห้าร้อยนะครับ อันนี้ติดตั้งเรียบร้อยไปแล้วนะครับ ตามที่โจรขโมยกันใช้ไขควงตัวทีนะครับ แทงที่รูกุญแจนะครับ แล้วก็บิดรูกุญแจจะพังเนาะสวิตช์จะเป็น on แล้วเขาก็ขี่ไปเลย เข้า ดังนั้นการขโมยผม ที่หมดเนี่ยแหละไอ้ ขโมยผม กดล็อกสองครั้งนะครับ ปิดเสียง ตึ๊กตึ๊กถ้าใครมาโดนรถ รถจะไม่ร้องนะครับ จะไม่มีเสียงอะไรเลย จะไม่รู้เลยว่า ว่าติดกับขโมยมาเนาะ ก็ขโมยรถอื่นโดนรถอะไรก็ร้องแล้วเนาะไฟฝนตกฟ้าร้องอะไรก็ร้องแล้ว อันนี้จะไม่ร้อง จะไม่รบกวนชาวบ้านเลย การขโมยผมจะร้องต่อเมื่อมีคนใช้กุญแจผี สมมติไม่มีกุญแจผีแทงรูกุญแจเรา แล้วก็บิดนะครับ เดี๋ยวผมจะบิดพร้อมสตาร์ทให้ดูเนาะ บิดปุ๊บสตาร์ท รถสตาร์ทไม่ติดนะครับ บิดกลับก็ไม่หยุดนะครับ มันจะหยุดต่อเมื่อมาปลดที่รีโมทเท่านั้นเนาะ แต่การขโมยผมพิเศษกับชาวบ้านคือ กันน้ำนะครับ ขี่รถตากฝนได้เลยเนาะ อ่า การขโมยรุ่นอื่นที่เขาทำกันไม่ได้คือขี่รถตากฝนปุ๊บน้ำเข้ารีโมทก็ช็อตแล้วเนาะ ของผม ไม่ต้องกลัวช็อตนะครับ การขโมยผม สามารถกดสตาร์ทที่รีโมทได้นะครับ เดี๋ยวผมกดสตาร์ทให้ดู ไปหน้าออกเลยปุ๊บปุ๊บมันจะมีคู่มือบอกนะครับ กดสตาร์ท
ไหนเรียกว่าถามคุณทำว่าให้กินก่อนให้กินแฟนบอก
อันนี้กดปลดล็อกนะ อ่า วันนี้ติดไปกี่คันนะครับ ราคาพันสองนะครับ รับประกันให้ปีหนึ่งนะครับ จากเว็บกันขโมยรถ .com นะครับ ต่อเชียงใหม่ครับ ขอบคุณครับ